สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมในนามของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ทางเราก็เป็นศูนย์รวมเครื่องพ่น กำจัดแมลงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ วันนี้นะครับทางผมก็จะแนะนำเครื่องพ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า SOLO PORT สี่สามครับก็คือตัวนี้นี่เองครับ เอ่อทางราชการหลายท่านสอบถามมานะครับ ว่าเครื่องพ่นตัวไหนนะครับ สามารถดีในการใช้พ่นกำจัดแมลงนะครับ ทางผมแนะนำตัวนี้นะครับ SOLO PORT สี่สามครับ ตัวนี้ก็ทางลูกค้าก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ขายอยู่ในท้องถิ่นไทยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ได้รับรองมาตรฐานจากประเทศเยอรมัน แล้วก็ผ่านมาตรฐานวิทยาศาสตร์จากประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่พ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ แล้วก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเราก็เป็นผู้นำเข้าเข้ามานะครับ เข้ามาขายให้กับทางท้องถิ่นไทยนะครับ ก็มีท้องถิ่นหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าจะ ซื้อกับบริษัทเราได้ไง ก็ลูกค้าก็สามารถซื้อโดยตรงกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า หรือว่าเข้ามาที่ ไลน์ ENRICH FOGGER ได้นะครับ เราก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยตอบ รายละเอียด แล้วก็ คอยแนะนำวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ ก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ